เฮ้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 
บางละจันบางละจันบางละจันนี่อายืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือนสิบสอง อือหือ แม่งเอ้ยถ้าทะเลาะกันนี่เตะไม่ยุบว่ะ กูว่ามึงไม่ตายหรอกกูตาย
พี่ขึ้นจิ๋มทำไมอ่ะ
ฮะ
พี่ขึ้นจิ๋มทำไม
ก็ขึ้นกูนึกว่ากูนึกว่าควายทองเหม็นมาเอางี้นะจ๊ะให้พี่ลองนะหนูเต้นนี่เต้นแบบอะไรกินนี่ยึกยึกยึกอย่างเงี้ยโคโยตี้
ค่ะ
หนูเต้นดีๆนะจ๊ะ
ค่ะ
พี่นะไม่อยากได้กับเธอเลยเธอเอาผัวมาตีละนาดด้วยพี่เกรงใจเหลือเกิน ได้กันอีตอนที่สองคืนนั้นแท้ๆเลยนะมึงเนี่ย มึงนึกยังไงถึงได้กระสายชน โอเคเตรียมตัวนะจ๊ะ บ้านของพี่ทำนา ทำนาปลูกข้าวทุกเมื่อ
เอาแกว่งงวงหน่อยแกว่งงวง
พระนาวพระนางบานเช้าบานเย็น
ผู้หญิงอะไรแหม่หน้าทะเล เฮ้ยเฮ้ย
เอาเต้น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 
เฮ้ยพนักงานดูบัญชีด้วย
นาเกลือขายเกลือไม่เคยขาย
เอาโชว์งวงหน่อย
บ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ์
พระนาวพระนาวบานเช้าบาน
โอ้โหอีหน้ามึง แม่งเฮ้ยมีดีมีลำโพงกันกูไว้นะมึง
พี่ที่กินจังเลยอ่ะ
ปีทีที่จ้าเพราะความรักกระท้อนนะยิ่งทุกข์ยิ่งหวานนี่เธอยิ้มไม่ถึงร้องไห้จ้ะ นะ คุณขานี่นี่นี่ตูดเหรอคะ ตูดเหรอ
ท้องค่ะ
เอาเอาไหนตูดล่ะ วิตายตูดตูดเหรอจ้าแล้วนี่แหละไหนไหนไหนนี่อะไรคะ
ท้องค่ะ
นี่มึงขี้สองทางเลยเหรอคะ
ใช่
คุณขา
ฮะ
มึงตัวใหญ่ทำไมมึงใส่เส้นในเล็กจังวะเนี่ย
มันไม่มีไฟแล้ว
ไม่มีไซส์
โอ้โหแฟนพี่ยิ้ม
ไฟขายหมดแล้วค่ะ
นี่แฟนพี่ยิ้มเนี่ยเขาสั่งเสียลาตายเหรอ
คุณขา
ยิ้มเลยอ่ะ
อย่าไปเชื่อคนข้างบ้าน คนที่นั่งเหมือนสัมภเวสีน่ะ ให้มาคุยกับเจ้าที่ผมหน่อย
ค่ะ
ได้เลยจ้ะอ่ะ
นี่ จะ